สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2025 นะคะ วันนี้มีประเด็นร้อนที่แบบคุยกันทั้งวงการเลยค่ะ คือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของ SpaceX ในตลาด Bitcoin คำถามก็คือ เขากำลังจะเทขายจริงหรือเปล่า หรือว่านี่เป็นแค่การจัดพอร์ตครั้งใหญ่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะเป็นการขยับตัวของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มันมีผลต่อความเชื่อมั่นของตลาดโดยตรงเลย
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้อมูลจาก Archon Intelligence เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กระเป๋าเงินของ SpaceX มีการโอน Bitcoin ออกไป
ครับผมจำนวน 1,163 BTC
โห
ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ 105 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 3,300 ล้านบาทได้ครับ
เยอะมากเลยนะคะ แล้วเขาโอนไปที่ไหนคะ
เขาโอนไปยังกระเป๋าเงินใบใหม่เลยครับ ที่ลงท้ายด้วยรหัส 54 Easy
อ๋อ
ครับ ซึ่งการโอนเงินก้อนโตขนาดนี้ มันก็จุดกระแสข่าวลือในตลาดทันทีเลย
ก็คงจะกังวลกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตลาดก็คาดการณ์ไปต่างๆ นานาเลยว่า SpaceX อาจจะแบบเตรียมขายเหรียญหรือเปล่า เพื่อเอาเงินไปเสริมสภาพคล่อง หรืออาจจะกำลังเจอแรงกดดันทางการเงินบางอย่างอยู่
แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่ง มองภาพรวมๆ มันอาจจะยังไม่น่ากังวลขนาดนั้นไหมคะ เพราะเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ย SpaceX ก็ยังถือ Bitcoin อยู่อีกเยอะมากเลยนี่คะ
ใช่เลยครับ จุดนี้สำคัญมาก คือเขายังถือครองอยู่อีกตั้ง 6,095 BTC
โอ้โห
ครับ มูลค่าก็ 553 ล้านดอลลาร์ได้
ตัวเลขนี้ก็ช่วยลดความกังวลไปได้เยอะเลยนะคะ ว่าเขาคงไม่ได้จะทิ้งตลาดคริปโตไปทั้งหมด
ถูกต้องครับ แล้วมันมีอีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ
อะไรเหรอคะ
คือกระเป๋าเงินใบนี้ของ SpaceX เนี่ยครับ มันเคยเงียบสนิทมานานมาก นานกว่า 3 ปีเลย
3 ปีเลยเหรอคะ
ครับ แต่ตอนนี้กลับมาเคลื่อนไหวบ่อยขึ้น อย่างเมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งมีการโอน BTC มูลค่า268 ล้านดอลลาร์ออกไปเหมือนกัน
อือหือ
คำถามสำคัญก็เลยเกิดครับว่า นี่คือสัญญาณของการจัดพอร์ตครั้งใหญ่ หรือมันเป็นสัญญาณของกลยุทธ์อะไรบางอย่างของบริษัทกันแน่
แล้วการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นในจังหวะที่ คือราคาบิตคอยน์กำลังฟื้นตัวดีๆ เลยด้วยนะคะ
จังหวะดีมากครับ
เห็นว่าราคาล่าสุดซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 91,000 ดอลลาร์
ครับผม แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 3.5%ภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วย
งั้นก็สรุปได้ว่าการขยับตัวของ SpaceX ครั้งนี้มันเหมือนเป็นสัญญาณที่เราต้องตีความกันดีๆ เลยนะคะ แล้วก็ทำให้ตลาดต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไป
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่าไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่าในยุคที่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่เข้ามามีบทบาทในโลกคริปโตมากขึ้นเนี่ย การเคลื่อนไหวแบบเนี้ยมันเป็นแค่การบริหารสินทรัพย์ปกติหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่จะส่งผลต่อทิศทางของตลาดในอนาคตได้เลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ หากไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ